สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้จะดีจะมาเสนอวิธีการทำเค้กค่ะ วันนี้เป็นเค้กแบบ ไทยๆ แล้วก็เป็นเค้กที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยค่ะ เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะ แต่ว่าวันนี้จะทำเป็นสไตล์แบบว่าอินเตอร์อินเตอร์นิดนึง จะมีกลิ่นหอมของกลิ่นวานิลา แล้วก็เนยหอมๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูสูตรกันค่ะ ไปดูส่วนผสมด้วยว่าส่วนผสมของเค้กกล้วยหอมวันนี้จะดีใส่อะไรลงไปบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลย เรามาเริ่มกันที่ อันแรกค่ะ อันแรกเป็นแป้งเค้กค่ะ มีน้ำตาลทราย มีกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมที่สุกแล้วนะคะ ถ้ายังเขียวๆอยู่ทานแล้วเดี๋ยวจะฝาด ถ้าหากล้วยหอมไม่ได้จริงๆก็เป็นกล้วยเล็บมือนางก็ได้ค่ะ ที่เป็นจิ๋วๆ หน้าตาคล้ายกล้วยหอมอันจิ๋วๆ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ ทิ้งไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ มีผงฟูกลิ่นวานิลาค่ะ วันนี้จะดีใช้เป็นกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ค่ะ แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ ที่อุณหภูมิห้องเหมือนกัน ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นเนยสดค่ะ วันนี้เป็นเนยสดรสเค็มค่ะ ทิ้งเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับทั้งหมดนี้นะคะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ ไปลงมือทำเค้กกล้วยหอมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกของเค้กกล้วยหอมเราก็เริ่มจากกล้วยหอมกันเลยค่ะ เราก็จะปอกเปลือกกล้วยหอม แล้วก็ จะสับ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 เขาให้เละๆ สองลูกเลย ถ้าเราเลือกกล้วยหอมที่มันแบบยังไม่สุกอะกลิ่นมันจะไม่หอม เราต้องให้เขาสุกๆกลิ่นจะหอมหอม โอเค แล้วก็สับเจ้ากล้วยหอมนี่กันเลย สับสับ อุ๊ย กล้วยวิ่ง กล้วยวิ่งกันใหญ่แล้ว เฮ้ย วิ่งได้ กล้วยอะไรเอ่ย วิ่งได้ อย่างกับวงล้อ วิ่งกันเพลิน โอเค ให้เขาเละๆหน่อย เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ แล้วเราก็มาใส่ในกระมัง เดี๋ยวชามผสมดีกว่า เรียกว่ากระมังมันดูไม่ดี ชามผสมของเรา ลงไปหมดเลย แล้ว โอเค ขอเช็ดมือหน่อย ก่อนเราทำขนมทุกครั้งเราล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดมือตลอดด้วย แล้วทำมันคืออาหารนะเนาะ อุ๊ย อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมกล้วยหอมกันแล้วกัน เคลื่อนที่ไปตรงนู้น โอเค แล้วก็ใส่นมสดรสจืดที่จารีบอกเอาไว้ค่ะ ตอนแรก แต่ว่าที่มันเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ลงไปในกล้วยหอมของเราเลย แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน แต่ว่าทำไมเราต้องใช้ตัวนี้คนนะหรอ เพราะว่า กล้วยอะค่ะ จะได้เละขึ้นแล้วก็เข้ากับนมของเรา ถ้าใช้ไม้พายคนก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม้พายเนี่ยจะไม่ยีให้กล้วยเราเละขึ้นไง แต่ถ้าอย่างเงี้ยกล้วยเราจะเละขึ้น คนสักแป๊บหนึ่ง ให้นมตอนแรกที่ใส่ไปอะค่ะ ดูมันไม่ใสๆเหมือนนมตอนแรกแล้วให้เป็นแบบนมกล้วย ให้ดูเป็นครีมครีมขึ้นนิดนึง ตีๆเขาหน่อย ประมาณขนาดนี้ได้ละ ให้ดูค่ะว่าประมาณขนาดนี้ กล้วยยังเหลือเป็นชิ้นอยู่แต่ว่าชิ้นไม่ใหญ่เหมือนตอนแรกละชิ้นแบบเหมือนโดนลบมุมออกไปเพราะเราตีเขา แล้วก็นมให้ดูว่านมเขาเป็นครีมครีมขึ้นมาแล้วไม่เป็นใสจงๆเหมือนตอนแรก โอเค เราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะไปทำส่วนผสมต่อไปกัน ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาร่อนแป้งกันค่ะ ร่อนส่วนผสมที่เป็นของแห้ง เราก็จะมีแป้งกับมีผงฟูใช่ไหม แล้วก็ ลงเลย เราร่อนรวมกันเลยค่ะ แป้ง แล้วก็ผงฟู ลงเลย ก็ร่อน รู้ไหมเอ่ยทำไมเราต้องร่อนแป้ง เพราะว่าแป้งเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ร่อนจะดูให้ดูว่ามันจะมีเม็ดๆที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเอามาทำขนมเลยเนี่ย เค้กของเราเนื้อก็จะไม่นิ่มๆฟูๆ เนี่ยแหละทำไมถึงต้องร่อนแป้ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเขามีเป็นแบบเศษๆที่เป็นสิ่งสกปรกอยู่ในแป้งอ่ะ เขาจะได้ออกมา ก็ร่อนลงไป ร่อนรวมกันไปเลยค่ะ มีเม็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูว่าเป็นอะไร ถ้าเป็นเม็ดแป้งก็บี้ๆลงไปได้ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งแบบที่สกปรกสกปรกแล้วก็เอาออก โอเค เรียบร้อยแล้ว เราจะพักตัวนี้ไว้แล้วก็ไปทำส่วนอื่นกันต่อค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว กล้วยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ร่อนแป้งเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลงมือ ส่วนผสมทั้งหมดนี้เราจะรวมกันหมดเลย กลายเป็นเนื้อเค้กกล้วยหอมของเรา ก็มีเนยค่ะ ที่อุณหภูมิห้องให้ดูว่า เขาไม่เป็นก้อนๆแข็งๆแล้ว เขาคลายตัวแล้ว เขาละลายแล้ว กลายเป็นครีมเนย นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ตะกร้อของเราค่ะคน เช็คดูอีกทีว่าเขาละลายเรียบร้อยหรือยัง เขาเป็นครีมเรียบร้อยหรือยัง ก็ตีนิดหน่อย โอเค ตอนนี้เขาเป็นครีมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ ส่วนผสมต่อไปค่ะ น้ำตาลทราย ลงไปหมดเลย แล้วก็ คนให้เขาเข้ากัน เรียบร้อยแล้ว ดูว่าเขาเข้ากันดีแล้ว ไม่มีส่วนไหนที่เป็นก้อนเนย เป็นส่วนก้อนน้ำตาล ก็ลงไข่ได้เลย ค่อยๆลงนะคะ อย่าเพิ่งพรวดลงไปหมด สักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยๆคน พอเขาดูว่าเขาเริ่มเข้ากันดีแล้วอะค่ะ แล้วก็ใส่ไข่อีกครึ่งหนึ่งลงไป ให้ดูว่าเขาเริ่มเข้ากันดีแล้ว แล้วก็ใส่ครึ่งหนึ่งลงไป ที่จะดีย้ำไว้เสมออะค่ะว่าทุกอย่างต้องเป็นอุณหภูมิห้องเขาจะเข้ากันได้ไม่แยกตัวออกมาจากการเป็นแบบริมริมเนยริมริมไข่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอุณหภูมิเขาไม่เหมือนกัน นั่นแหละปัญหาเลย ก็คนๆให้เข้ากัน ต่อไปเราก็จะใส่เป็นกลิ่นวานิลา จะดีใช้เป็นกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ค่ะ ถ้าใครชอบเป็นกลิ่นวานิลาธรรมดาก็ได้เปลี่ยนได้ หรือว่าชอบเป็นวานิลาเก๋ๆเลยเป็นฝักแท้เลย เก๋มาก มันก็ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ง่ายไหมใช้มือทำก็ได้เลยเนาะบ้านที่ไม่ต้องมีแบบเครื่องปั่น ใช้มือทำได้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือจะใส่เป็นแป้ง ที่เราร่อนไว้เรียบร้อยแล้ว มีแป้งเค้กกับมีผงฟูที่ร่อนรวมกันไว้ ลงทีเดียวหมดได้เลย อัตราส่วนเราไม่เยอะมากวันนี้ โอเค ก็คนเขาให้เข้ากัน ง่ายไหม พอแป้งขาวๆหมดก็แต่ว่าเขาเข้ากันดีแล้ว ส่วนสุดท้ายค่ะ กล้วยของเรา ไม่ต้องกลัวนะคะว่าสีกล้วยที่แบบทำไปแล้วมันเปลี่ยน เพราะว่าเหมือนที่เราเห็นนะคะ เค้กกล้วยหอมมันจะสีแบบน้ำตาลน้ำตาล เพราะว่ากล้วยเนี่ยพอโดนอากาศยังไงเขาก็เปลี่ยนสี ถ้าเราไม่อยากให้กล้วยเปลี่ยนสีเราต้องให้เขาโดนกรด จะเป็นมะนาว เป็นน้ำส้มสายชู เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นกรด แต่เราไม่อยากใส่ให้เค้กเราเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเค้กกล้วยหอมเขาเลยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แต่ถ้าใครไม่อยากให้เป็นสีน้ำตาลเนี่ยบีบมะนาวใส่ลงมา เขาก็จะไม่เปลี่ยนสี มันจะเป็นสีแบบกล้วยธรรมดา ไม่เชื่อลองปอกกล้วยแล้ว ชุบกับน้ำกรดมะนาวอะไรพวกนี้ก็ได้ สีเขาจะไม่เปลี่ยนแต่รสจะเปลี่ยนไง เราไม่ต้องการแบบนั้นใส่ลงไปหมดเลย โอเค แล้วก็คนเขาให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วเปล่าเนื้อเค้กเราแบบว่าไม่ได้แตกออกมาเป็นริมๆด้วย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมพิมพ์กับแม่พิมพ์กันค่ะ ว่าเค้กกล้วยหอมเราใส่พิมพ์ไหนดี ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะลงแม่พิมพ์กัน จะดีใช้เป็นถ้วยคัพเค้กที่เขาขึ้นรูปอยู่ในตัวเลย ไม่ต้องมี ตัวรองก็ได้ แต่ว่าจะดีรองเพื่อให้เขาแบบว่าพอยกเนี่ยเขาจะได้ไม่ขยื่นไปขยื่นมามาชนกันแล้วเดี๋ยวหน้าไม่สวย แล้วก็ใช้ประมาณนี้เป็น mini size ลองเทียบกับมือก็ได้ ใส่เท่านี้ ตึ้งตึ้งเทียบกับมือได้ เนี่ยไซส์ประมาณนี้จะเล็กกว่าถ้วยคัพเค้กจริงๆออกมาไซส์หนึ่ง แล้วก็ เราจะตัก เนื้อเค้กของเราใส่ลงมาเลย ตัวนี้ตักให้เกือบเต็มเลยค่ะ ธรรมดาเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ3/4ถ้วย เกินครึ่งถ้วยมานิดนึงอะค่ะ แต่ว่าเนื้อคัพเค้กตัวนี้เป็น ใช่สีเนื้อเค้กกล้วยหอมตัวนี้ค่ะ มันจะพองออกมาจริง แต่ว่าสักพักเนี่ยเขาจะฟีบตัวลง เหมือนแบบโดนอากาศแล้วฟีบตัวลง เพราะฉะนั้นออกมาเขาถ้าเป็น3/4ถ้วยเนี่ยเขาจะสวย แต่พอทิ้งสักพักเนี่ยเขาจะฟีบลงแล้วเหมือนไม่สวย ก็เลยให้เขาเยอะๆนิดนึง พอเยอะๆเขาจะได้ฟีบมายังไงก็ยังสวยอยู่ ใส่ไปให้เต็มทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวไปเข้าเตาอบกันอีกแป๊บเดียวเราก็จะได้ทานเค้กกล้วยหอมอร่อยๆกันละ โอเค เดี๋ยวจะดีจะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ มาดูอุณหภูมิกันก่อน อุณหภูมิใช้ที่ 175 องศาเหมือนเดิมค่ะ เป็นไฟบนไฟล่าง แล้วก็เวลาเนี่ยถ้วยเขาเล็กกระจิ๋วเป็นคัพเค้กเล็กนี้ เราใช้ที่ 25 นาทีค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะเอาสูตรนี้ไปทำเป็นเค้กปอนด์ก้อนใหญ่ทำได้เลย แต่ว่าเวลาเราก็ต้องยืดขึ้นค่ะ จะถึง 35 นาที 30 40 นาที แล้วแต่ไซส์ค่ะเราเช็คสุกด้วยไม้แหลมๆนะคะ ไม้จิ้มฟัน ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ จิ้มลงไปดู แล้วก็ดูว่าเขาติดขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็แปลว่าเขาสุกแล้ว ถ้าไซส์เล็กแค่นี้ 25 นาทีก็เอาเข้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ครบนี่เลย แล้วก็เอาเข้าเตาอบ เดี๋ยวกลับมาเจออีกทีนึงตอนที่เจ้าเค้กกล้วยหอมนี่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะเช็คสุก อยากรู้ว่าสุกจริงหรือเปล่า ลองเอาไม้จิ้มฟันเสียบดูก็ได้ค่ะ ถ้ามันไม่มีแบบติดๆออกมาค่ะ ก็แปลว่าสุกได้ที่แล้ว ตอนนี้เราก็จะหยิบเจ้าเค้กกล้วยหอมมาค่ะ พักบนตะแกรงให้เย็นก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเผื่อเราจะมาแต่งหน้ากัน แต่ถ้าใครจะทานเป็นเค้กกล้วยหอมเพียวๆอย่างนี้เลยก็ได้ แต่ว่าแต่งหน้าแล้วมันจะน่ารักแล้วก็สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากัน แต่ตอนนี้เราต้องพักก่อน โอเค เดี๋ยวกลับมาตอนเย็นแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้คัพเค้กก็เย็นได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มแต่งสวยให้คัพเค้กกันค่ะ เราจะมีแต่งแล้วแต่ว่าเราชอบเป็นครีมหรือไม่เป็นครีม อันนี้ก็เป็นทางเลือกค่ะ จะเป็นวิปปิ้งครีมก็ได้ หรือว่าจะเป็นแยม เป็นคาราเมลคัสตาร์ดได้หมดทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้าใครอยากจะทำครีมตัวนี้นี่เป็นทางเลือกค่ะ ก็เนย 2 ส่วนน้ำตาลส่วนหนึ่ง ถ้าเนย 200 กรัม น้ำตาลก็ 100 กรัม อย่างเงี้ยค่ะ เป็นทางเลือกค่ะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ fix ว่าใครอยากจะเป็นตัวไหน แต่ว่าถ้าจะเป็นวิปปิ้งครีมก็ได้ ยังไงก็ได้เลย จะดีทำตัวนี้มาด้วย โอเค แล้วก็บีบเขาใส่ลงไปเลย ฟึบ นี่ได้แล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือก แล้วก็ โรยกันว่าเราจะโรยอะไร เป็น คริสต์มาสก็ได้ เป็นสีแดงเขียวแบบว่าคริสต์มาส คริสต์มาสมีดาวนิดนึงเขาเป็นกล้วยเนาะ ขอดาวให้เขาหน่อย ดวงหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ถ้าอยากจะเป็นคล้ายๆเป็นคัสตาร์ดกล้วย เราก็จะมีตัวนี้ไปข้างหน้านะ อันนี้เสร็จแล้ว ตัวนี้เป็นคัสตาร์ดกล้วย เราก็มีคัสตาร์ดกล้วยนี้หาซื้อได้ทั่วไปค่ะ เราก็จะมาจิ้มเขาเลย เอาตัวนี้แหละ ก็ชุบลงไป ฟึบ ดึงขึ้นมา ก็จะเป็นชุบแบบว่าคัสตาร์ดกล้วยเรียบร้อยละ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าอย่างนี้เราอยากจะโรยหน้าหรือว่าจะยังไงก็ได้จะดีใช้เป็นกล้วยฉาบก็ได้ค่ะ กล้วยฉาบบ้านเราเนี่ยแหละ แต่งลงไปหนึ่งอัน ว่าอันนี้เป็นกล้วยนะ กล้วยฉาบลงไปหนึ่งอัน เนี่ยค่ะ แล้วแต่สไตล์เลยค่ะ ใครอยากจะแต่งเป็นยังไง เดี๋ยวจะดีขอแต่งทั้งหมดนี้ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้เค้กกล้วยหอมของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะคัพเค้กกล้วยหอมเราจะเรียงใส่จานกัน แต่ว่าเรียงใส่จานเนี่ย จานที่หาต้องเป็นจานที่มีลักษณะแบนนิดนึงนะข้างล่าง ไม่งั้นเดี๋ยวพอวางลงไปปุ๊บเขาจะเทมารวมกัน ก็วางลงไปเลย เอามาทำเป็นเค้กวันเกิดก็น่ารักนะ ปักเทียนเนี่ย ดูเป็นแบบไทยประยุกต์ <laughs> สับสวยไหมไทยประยุกต์ เรียบร้อยแล้ว เป็นคัพเค้กกล้วยหอมค่ะ เป็นสไตล์ของจาดีค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบเค้กกล้วยหอมตัวนี้ก็เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ มีสูตรในนั้นด้วย เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กับเค้กกล้วยหอม